กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเบิ่งกับหญ้าชนิดหนึ่งนี่ครับเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ คือทางบ้านผมเรียกว่าหญ้าบึงนะครับ ตัวนี้ผมสังเกตว่า งัวมันจะกินดีนะครับ ผมก็เลยลองเอามาปักชำเบิ่งนะครับ ต้นเพิ่นก็จะอวบๆนะครับ ผม นะครับ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ผมบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังนะครับ แต่ว่าภาษาอันอีสานบ้านเฮานี่ อันเพิ่นเอิ้นหญ้าบึงนะครับ เป็นหญ้าที่เกิดในหนองน้ำนะครับ ตอนอ่อนๆเนี่ยงัวกินดีนะครับบ่ให้ออกดอกนี่ครับซ้ำที่เห็นนี่นะครับ ผม งัวกินดีแห้งนะครับพอดีผมลองเอามาปลูกเบิ่งนะครับ นิดหน่อยนะครับแซมโมนะครับ กับหญ้าแพงโกลานะครับ เพิ่นก็ใหญ่เร็วนะครับ ผม นี่ครับต้นตอเพิ่น มันคล้ายๆกับหญ้าหวายมันกับบ่แม่นนะครับ แต่ว่า มันนุ่มนะครับ มันหอมนะครับงัวกินดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งหมองต้นกำเนิดมันที่ผมเอามาปลูกนะครับ มันอยู่ในสานะครับพอดีผมสูบน้ำสาออกแล้วเพิ่นเกิดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับไปเบิ่งกันครับ ผม เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันนะครับ ที่ผมเอามาปลูกนะครับ ส่วนแปลงนี้จะเป็นแพงโกลานะครับ ที่ปลูกในไฮยางนะครับ ตัวนี้ปลูกมาได้ประมาณ3 ปีแล้วครับตัดอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหญ้าตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับซิกแนวก็แม่นครับแต่ว่าซิกแนวมันต้นบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่ครับที่ผมเอามาปลูกเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ปลูกแล้วกระโปงดีนะครับนี่อ้ายผม ตัดไปให้งัว2 รอบแล้วนะครับ แต่ว่าผมเอาตัวนั้นไปปลูกนะครับ แต่ก็เหมือนซิกแนวเลยครับ ดินก็แห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสาเลี้ยงปลาเข็งผมนะครับ นี่นะครับต้นตอเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะต้นเพิ่นนะครับ จะคล้ายๆกับซิกแนวเลยนะครับ ผม นี่นะครับต้นเดียวกันผมลองเอาไปปลูกเบิ่งผมก็เลยว่าจะขยายพันธุ์ให้พ่อพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับ เอาไปขยายต่อคือกันนะครับ แต่ตอนนี้ ขอเตรียมแปลงก่อนครับ แต่ว่าจะพามาเบิ่งต้นกำเนิดมันนะครับ อยู่ในหน้าเจ้าของครับ อยู่ในสาเจ้าของนะครับ ผม เห็นว่าครับมันก็จะไหลออกแบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าครับตัวนี้อ้ายผมตัดไปแล้วนะแต่คล้ายๆกับซิกแนวเลยนะครับ ผมว่าน่าจะดีนะครับต้นใหญ่กว่าซิกแนว แต่ว่าอัตราน้ำหนัก ในน้ำหนักตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันจะ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ การแตกกอหรือแตกหากก็จะออกตามขอแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผม ออกแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับ มันน่าจะใช้ได้ ก็เลยคิดจะขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวให้ผมขยายพันธุ์แล้วก็จั่งใดพ่อแม่พี่น้องคันสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวให้ผมขอขยายพันธุ์ก่อนจักเดือนหนึ่งนะครับ มันมีบ่หลายนะครับ มันเกิดเองตามธรรมชาติ บ่ฮู้ว่ามันเกิดมาจากไสนะครับ ดูครับ ต้นบ่ตัดมันครับ มันแตกออกมานะครับ แบบงามนะครับ แบบนี้งัวกินดีนะครับ ผมเอาไปให้งัวนะ ตัดไปหลายเทื่อแล้วนะครับ อ้ายผมตัดไปนะครับ ต้นตอเพิ่นเนาะ เดี๋ยวผมจะลกให้เบิ่ง ดินแห้งๆก็เกิดนะครับ เนี่ย ทนนะครับ ต้นตอเพิ่นนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ก็จะโป่งใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คันได้น้ำแน่ชุ่มๆแฉะๆนี่เพิ่นจะงามเร็วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ทันได้เอาน้ำสาเข้ามานะครับ แห้งเกือกๆอยู่ครับ ก็ลองๆเบิ่งนะครับผมว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ อยากให้ติดตามกันเบิ่งนะครับ หญ้าพันธุ์นี้เป็นหญ้าที่เป็นหญ้าที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าปลูกแล้ว มันน่าจะขยายพันธุ์ได้ดีแล้วก็งัวกินดีครับ นะครับ ตอนนี้ยังห่างๆนะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ มักน้ำนะครับ กอใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยเลยครับผม งัวน่าจะกินดีนะครับ ฮากเพิ่นก็น่าจะออกตามขอนะครับ การขยายพันธุ์เพิ่นออกตามขอ ฮากจะออกตามขอ มักน้ำนะครับ คล้ายๆกับซิกแมวเลย สิเอิ้นว่าพี่ใหญ่ของซิกแมวก็ได้นะครับ เพราะว่าต้นมันคือกันแฮงนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้นใหญ่กว่ากันนะครับ ฮากเพิ่นนะครับ จั่งใดก็ติดตามผมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละครับ ขอขยายพันธุ์ก่อนครับ คันปลูกลงแปลงมันน่าจะดีนะครับ ตัวนี้ลองมาเทียบเบิ่งนะครับ การเลี้ยงงัวก็ต้องให้กินหลายๆสายพันธุ์ครับผม หญ้าคิดว่านะครับ คือเฮานี่แหละครับ เฮายังบ่กินแต่ข้าวอย่างเดียว เฮาก็ยังกินอย่างอื่นนะครับ กับอย่างอื่นนำ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ เดือนหน้า เดี๋ยวให้ผมค่อยลงแปลงก่อน เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการนำว่าผมปลูกจั่งใดแบบใดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันครับคลิปหน้ากับหญ้าบึงครับ บ้านทางอีสานเอิ้นหญ้าบึงนะครับ ทางอื่นบ่ฮู้ ไผฮู้ก็ส่งข่าวมาบอกนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ